สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับนะครับ ก็มีเจ้า Toyota Soluna Vios นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ หรือว่าปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าน่าใช้มากนะครับนะครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องประวัติของมัน แล้วก็ดูสภาพภายนอกมันนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับ ออโต้ E ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับ พับกระจกมองข้างได้นะครับ ปรับกระจกมองข้างได้นะครับ กุญแจรีโมทได้สองลูกได้สองตัวนะครับสองอันนะครับเอกสารรอนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูสภาพภายนอกรอบรถกันครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับ ดูจากทุกอย่างนะครับ เราลองเคาะฟังเสียงนะครับ อันนี้ดูด้วยผ่านรอบนอกก่อนนะครับ อันนี้ถือว่ารถบางๆนะครับ ฟังเสียงบางๆ แต่ถ้าเราดูรายละเอียดนะครับ จะมีชิ้นนี้นะครับ เคยเก็บสีมานะครับ จะมีเก็บสีมานะครับนี่ครับ เริ่มขึ้นพื้นนิดนึงนะครับ แต่ไม่หนักนะครับ เคยเคยเคยน่าจะเคยเบียดมาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำสีมาแล้วก็พอมันผ่านไปนานนะครับ มันก็เริ่มจะมีขึ้น แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเหลือถึงเดือนสามปีหน้านะครับ ก็ยังพอมีเวลาที่จะเข้าเขตเก็บสีได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับนะครับ ดูนะครับ นี่ครับบางๆอยู่นะครับอ่ะดูภายในไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าครับ กระจกกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับพับกระจกมองข้างได้ ปรับกระจกมองข้างได้นะครับ นี่นะครับนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกแล้วก็กุญแจก็ให้มาสองนะครับ รถคันนี้เป็นรถใช้งานของบริษัทนะครับโตโยต้าชัวร์นะครับ หรืออ่าบริษัทขายรถโตโยต้ามือสองของเขานะครับ คือโตโยต้าชัวร์เป็นรถใช้งานของเขาแล้วก็ปลดประจำการของเขานะครับ แต่สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ พร้อมใช้งานอยู่ใช้งานได้อีกนานอยู่นะครับเพราะรถพวกนี้ทางบริษัทเขาจะมีการ maintenance หาตามทุกระยะทางนะครับ ไม่ค่อยจะมีเกินอะไรเท่าไหร่นะครับ จะเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาทุกอย่างเข้าตาม maintenance นะครับ ว่าจากนั้นเราก็ดูเรื่องของเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนี่เลยครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ อ่าจะมีริ้วรอยบ้างนี่ครับ ริ้วรอยริ้วรอยพวกนี้เกิดจากอะไรนะครับ ถ้าให้ผมเดานะครับ พวกนี้น่าจะเกิดจากลืมกุญแจทิ้งไว้รถล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาน่าจะอ่าให้ช่างมีการปลดล็อกนะครับ มันก็จะแทงเข้าไปแทงเข้าไปจะเป็นแผลนะครับนะครับ ก็ ส่วนทางนี้นะครับ ก็ถือว่าเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมดีนะครับ บางที่นี้พวกนี้ยังไม่เคยทำนะครับ สียังเดิมอยู่นะครับ ตามที่ผมดูนะครับ ไม่น่าจะพลาดนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คนะครับนะครับ เดิมๆนะครับ ครบนะครับ ก็ถ้าเม็ดอาร์คอยู่ครบอย่างนี้ โอกาสที่จะเป็นรถคว่ำไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าคว่ำมาก็เม็ดอาร์คพวกนี้ ไม่มีเลย ไม่มี ต้องไม่มีนะครับ ถ้ามีก็เป็นเม็ดอาร์คที่อาจจะไม่ครบหรือย้ำซ้ำๆนะครับ อาจถ้าเคลมประกันที่มีอู่ศูนย์ดีๆนะครับ นะครับ แต่อันนี้เม็ดอาร์คจะเรียงตัวได้สภาพค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวดูภายอ่า กระโปรงหลังบ้างครับเก็บของว่ารถมีเคยเจาะติดแก๊สไหมนะครับ มีสีชิ้นนี้นะครับ เคยทำมานะครับ แต่จะขึ้นเป็นผืนนิดนึงนะครับ แต่ไม่หนักนะครับคันนี้ไม่หนักเพราะว่า นี่ครับมันเป็นฝาแท้อยู่นะครับ ฝาเดิม นะครับ มีน็อตพวกนี้ขยับนะครับ แต่อันนี้เป็นฝาแท้นะครับ ดูซีล ก็ ถ้าให้ผมเดานะครับ คือไม่ได้ชนมา ด้านท้ายอย่างนี้น่าจะมีอะไรกระแทกด้านบนเฉยๆนะครับ เพราะว่าเม็ดโอเม็ดอาร์พวกนี้ยังอยู่เดิมนะครับ เม็ดอาร์ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ เม็ดอาร์ยังย้ำอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์ครบนะครับ อ่าดูในส่วนของยางอะไรนะครับ ยางอะไรมีครบนะครับ เคยจอดติดแก๊สไหมนะครับ นี่ดูได้เลยครับ ถ้าจอดติดแก๊สก็จะมีรอยเจาะรูต่างๆนะครับ รอยยึดถังแก๊สหรือว่าถ้าเป็นแก๊สแคปซูลนะครับ แต่ว่าถ้าแก๊สโดนัทเขาก็จะติดแทนตัวนี้เราเราดูส่วนด้านล่างนะครับ นี่ครับเม็ดโอเม็ดอาร์นะครับ เม็ดอาร์ชัดๆนะครับ ซีลเดิมๆนะครับนี่ครับ ไม่เคยชนท้ายนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊ส นะครับ นะครับดูจากข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นรถ อ่าถ้าเป็นรถที่ติดถังโดนัทนะครับเขาก็จะมีเจาะต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี อันนี้เป็นอุดปลั๊กอุดธรรมดานะครับ มาจากศูนย์โรงงานนะครับ ดูจากข้างล่างไม่มีรอยเจาะนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นถังโดนัทหรือว่าถังแคปซูลนะครับ ไม่มีไม่มีไม่เคยติดนะครับ นะครับ บางๆนะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างครับ ก็จะมีคราบฝุ่นต่างๆนะครับ อ่ายางนี่ครับ ทางศูนย์บริการนะครับเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับก็ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเขาเพิ่งเปลี่ยนมาทั้งสี่ชุดนะครับ แล้วก็ ใช้งานให้กับ พนักงานใช้งานทีนี้ก็ มันครบอายุที่ต้องปล่อยนะครับรถพวกนี้ก็จะปล่อยออกนะครับ นะครับใครได้ไปก็ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันเจ็ด นะครับ สองพันเจ็ด หรือพศ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ส่วนราคานะครับคันนี้ หนึ่ แสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาก็ค่อนข้างไม่แพงมากนะครับสำหรับ Toyota Soluna Vios คันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่ชนหนักนะครับเป็นรถปกตินะครับ อ่าไม่แพงมากไม่สูงมากนะครับสำหรับรถสภาพอย่างนี้นะครับดูจากเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ ศูนย์เจ็ดแถมไหมนะครับนี่ครับเพจ September นะครับศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับ น็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับ อ่าดูเอกสารนะครับที่ผมว่าเป็นรถของใช้งาน Toyota ชัวร์ได้อย่างไรนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยครับ บริษัท Toyota นะครับผู้ครอบครองนะครับของชัวร์เขานะครับ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับ อ่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ที ไอ นะครับเกียร์ระบบ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ ดู ประกันนะครับนี่ครับที่ว่าผมว่าประกัน อ่าปหนึ่งนะครับนี่ครับพรบประกันปหนึ่งนะครับ นี่ครับทุนทุนเสียหายต่อรถนะครับสองแสนนะครับสองแสนแล้วก็ไฟไหม้ ก็สองแสนนะครับ เนี่ยเป็นปหนึ่งนะครับก็วันที่ขาดนะครับ ก็ วันที่หนึ่งเดือนสามสองห้าเออสองสองศูนย์สองหนึ่งนะครับนะครับเลยประมาณสามเดือนนิดๆนะครับ นะครับมี เวลาเคลมได้นะครับในส่วนที่ต้องทำสีนะครับ นะครับ ขับขี่ไปไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารถ ไอ ก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ เราดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ครับห้องเครื่องสวยนะครับคันนี้สวย นะครับเดิมๆ ก็จะมีตามที่ผมแจ้งนะครับก็มีแก้มคันข้างนี้เคยขยับนะครับอาจจะเคยแกะข้อทำสีหรืออาจจะเบียดพอเบียดมาน็อตมันก็ต้องขยับเราต้องได้ตั้งให้ให้ให้ระดับมัน อ่าพอดีกับฝากระโปรงนะครับก็จะมีคันขยับบ้างนะครับแต่ไม่มีหนักนะครับดูจากพวกนี้นะครับ ในตรงเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่เดิมนะครับเม็ดอาร์คฝากระโปรงไม่ได้ขยับนะครับไม่ได้ขยับ นี่ครับโตโยต้าสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่ครับหัวน็อตไม่ขยับนะครับ นี่ครับเบ้าโช้คเดิมๆอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับ ครบๆนะครับเดิมๆนะครับ เราก็ดูภายในภายในนะครับเสาหน้านะครับ คานหน้าเสาหน้าเดิมนะครับไม่ลงเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ค นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลย ฝั่งนี้บ้างครับ นะครับเดิมๆนะครับคันนี้ได้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนะครับ นะครับดูนี่ครับ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับคันนี้เป็น เอ บี เอส ไม่มี แอร์แบ็ก เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ก็โทรโทรมาสอบถามกันได้นะครับนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อรองกันได้นิดนึงนะครับ อ่า ส่วนระยะทางที่ใช้งานแล้วนะครับคันนี้นะครับ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่าก็อยู่กลางๆนะครับรถพวกนี้นะครับใช้งานจนถึง เจ็ดแสน แปดแสน ก็ได้นะครับเครื่องมันค่อนข้างทนนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทติดง่ายครับแบตดีนะครับเพราะเป็น รถจากทางศูนย์เขาแล้วก็ทุกอย่างเขาใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ของเขาหมดนะครับก็เป็นแบตของ Toyota เลยนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องนี้ระบบน้ำนะครับ อันนี้ผมขี่มาถ่ายสัก สามสี่ กิโลนะครับ ก็เปิดดูได้นะครับ นะครับ รอเครื่องนะครับเครื่องทำงาน น้ำไม่ดันนะครับ ระบบน้ำปกตินะครับความร้อนปกตินะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับมาดูได้นะครับที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ศูนย์ เก้า สี่นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาลองขับครับว่าอัตราเร่งช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ภายในก็เป็นกำมะหยี่นะครับสภาพทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ คันนี้ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยนะครับ ก็ระบบไฟฟ้าใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับผมเทสมาแล้ว
ฮัลโหล นี่คือเสียงประกาศจากเมียผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
นี่นะครับ ก็ เป็นออโต้นะครับไม่มีแอร์แบ็กแต่มี เอ บี เอส นะครับคันนี้ได้ เอ บี เอส นะครับเดี๋ยวผมพาลอง test นะครับแบบ อ่าโหมดธรรมดาขับขี่ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะลอง วิ่งดูสักระยะหนึ่งนะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างน่าใช้ไหมนะครับ เครื่อง วี วี ที ไอ ผมว่าอืม อัตราเร่ง สำหรับที่ผมเคยใช้มานะครับก็ดีนะครับของเขาดีอยู่แล้วนะครับ อัตราเร่งระบบเกียร์ของเขาดีมากนะครับ อ่าไม่กระชากแรงเปลี่ยน smooth นะครับขับดีนะครับ นะครับ ส่วนราคาของเขาก็ ไม่สูงมากนะครับไม่สูงมากไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ก็ยังเป็นรถแบรนด์ แบรนด์หลักนะครับ แบรนด์หลัก ก็จะมีพวก Toyota Honda Isuzu พวกนี้นะครับเป็นแบรนด์หลัก นะครับ ยอดจัดก็ยังคงได้นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับขอขายสดนะครับจะปีใหม่แล้วนะครับอันนี้ลองขี่โหมดปกตินะครับขับด้วย โหมดเกียร์ D นะครับนะครับมีโหมดเกียร์ D นะครับ มาดูอัตราเร่งนะครับ เปลี่ยนมีกระตุกไหมนะครับเกียร์ปกติไหมนะครับเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดานะครับไม่กระตุกนะครับ เปลี่ยน smooth ดีอยู่นะครับ นะครับ ก็ระบบเกียร์ อ่า ซี วี ที ก็ไม่ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ ปัญหาจะน้อยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้าหลังใช้งานได้หมดเลยนะครับ ดูจากพวงมาลัยก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับนะครับ ที่เบอร์เดิมนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้โพสต์นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจมาลองขับได้เลยนะครับ ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ แล้วก็กลับที่ที่เต็นท์นะครับผม นะครับคันท่านใดหารถใช้ปีใหม่นะครับคันนี้ ไม่ไม่ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ เคยเก็บสีมาแค่ชิ้นสองชิ้นสองชิ้นนะครับสองชิ้น เก็บสีแค่สองชิ้น สภาพรถยังดีอยู่ แล้วก็เป็นรถที่ อ่า ที่เขา maintenance ดีอยู่แล้วนะครับ นะครับ มีการเช็ค เข้าระยะตามกำหนดนะครับ ปัญหามันก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ปัญหา นะครับ ช่วงล่างนิ่มครับ ช่วงล่างปกติเลยไม่มีเสียงออดแอดนะครับ ไม่มีเผาคงเผาขับไม่ดัง กากบาทเอ้ยไม่ใช่กากบาทนะครับ ลูกมงลูกหมากก็ปกตินะครับ นะครับ ลองดูว่าถ้าลูกหมากปกตินะครับ คืนศูนย์พวงมาลัย ต้องคืนศูนย์นะครับ นี่ครับ นี่คืนศูนย์นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องได้หมุนคืนนะครับ เพราะว่าลูกหมากยังแน่นอยู่นะครับ ระบบช่วงล่างอ่าศูนย์ยังดีนะครับ ศูนย์ปกติเลย นะครับ มีเฉพาะ เล่มนะครับที่ต้องรอภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มรอเพราะว่า ทาง Toyota ชัวร์เขาจะออก ชุดโอนให้นะครับ ภายใน สิบห้า วันทำการนะครับเซ็นก็จะเป็นออกมาเป็นชื่อผมนะครับนะครับเจ้าผม อ่าเป็นชื่อผมผู้รับโอนแล้วก็ผมจะเซ็นชุดโอนลอยให้อีกทีหนึ่งครับ ก็เอาไปโอนที่จังหวัดไหนก็ได้ครับ นะครับ นะครับ ก็ สนใจมาดูได้นะครับ รถใช้ปีใหม่วิ่งทางไกลได้สบายแน่นอนครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ นะครับผมก็วิ่งตอนนี้ก็ทำความเร็วอยู่ที่ร้อยนะครับ ไม่สามารถ ลองอัด ความเร็วดูได้ เพราะว่ารถก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มี อ่า barrier กั้นอยู่นะครับ วิ่งได้เลนเดียว นะครับช่วงนี้กำลัง เขาทำที่กั้น นะครับ ล ลองดูตรงนี้ครับ ลองดูรอบครับรอบเครื่องยนต์ มาไวครับแป๊บเดียวนะครับรอบขึ้นเร็วร้อยยี่นะครับร้อยยี่ร้อยสามนะครับ ทำเร็วได้ดีนะครับ ก็ขอถอนคันเร่งนะครับเพราะว่าข้างหน้าเป็นแยกนะครับ ลองอีกครับ ทางโล่งแล้วครับลองครับ นี่ครับ มานะครับรอบมาวิ่งได้ปกตินะครับ เกียร์เปลี่ยนอัตราทดลงได้ปกตินะครับ แป๊บเดียวก็ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ทำความเร็วได้ดีนะครับ วีออสวิ่งดีนะครับ เครื่องพันห้าเหมาะกับการขี่ทางไกลในระดับหนึ่งนะครับก็ดีกว่าอีโคคาร์ ไออีโคคาร์วิ่งทางไกลรู้สึกว่า มันอืดไปหน่อยครับพอมีน้ำหนักแล้วยิ่งยิ่ง ยิ่งวิ่งไม่ออกนะครับจะเป็นเปลืองน้ำมันเครื่องเล็กแต่ เอามาใช้งานที่ วิ่งทางไกลจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าวิ่งทางไกลเหมาะที่สุดต้องเป็นพันห้าขึ้นไปนะครับ จะดีนะครับ แต่ถ้าวิ่งในเมืองยังไงก็ประหยัดสู้กับ อีโคคาร์ไม่ได้นะครับอีโคคาร์เครื่องมันเล็กวิ่งในเมืองนะครับ ไม่ได้ทำความเร็วสูงไม่ได้รับน้ำหนักมาก อันนั้นประหยัดมากครับดีนะครับอีโคคาร์เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ท่านใดสนใจนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับก็ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับผมนะครับ นะครับ วัฒนชัยเจริญรถบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ทางเพจนะครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ